วันนี้ผมมีรถ คันเล็กนะครับ6ล้อเล็กนะครับมานำเสนอนะครับมารีวิวนะครับเอามาขายท่านผู้ชมนะครับเดี๋ยววันนี้ยังไงฝากติดตามด้วยนะครับผม สวัสดีครับผมสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง เคยูเอ็ม รถบรรทุกมือ2อีกเช่นเคยนะครับ เห็นพื้นที่แบบนี้นะครับพื้นที่ที่คุ้นหูคุ้นตากันเป็นอย่างดีนะครับก็อยู่ลานนี้กันเป็นประจำเนาะเวลารีวิวรถวันนี้ผมมีรถ คันเล็กนะครับ6ล้อเล็กนะครับมานำเสนอนะครับมารีวิวนะครับเอามาขายท่านผู้ชมนะครับเดี๋ยววันนี้ยังไงฝากติดตามด้วยนะครับผม คันนี้เป็น Isuzu นะครับ NQR 175 แรงม้านะครับปี 57 สภาพภายนอกต้องบอกได้เลยว่าน้องเขาสมบูรณ์มากสวยมากนะครับคันนี้นะครับเดี๋ยวมาดูตู้พามาดูตู้ครับคันนี้นะครับสภาพตู้นะครับเราเก็บงานมาให้ใหม่นะครับทำสีให้ใหม่นะครับเป็นสีแดงขาวเนาะสวยๆแบบนี้เลย ต้องย้ำว่าสีใหม่จริงๆนะครับผมเราเปลี่ยนยางกันซึมให้ใหม่นะครับทุกบานทุกเส้นนะ ส่วนยางคัสซีนะ ด้านล่างเราก็พ่นสีกันสนิมให้นะครับผม ในส่วนของเรื่องยางเนาะยางหน้าและยางหลังนะครับต้องบอกได้ว่ารถคันนี้ยางยังอยู่ในสภาพที่สมบูรณ์ดีนะครับอยู่ที่ 70-80% เลยนะครับ ก็ถือว่าได้ ยังวิ่งงานได้อีกยาวไกลเนาะวิ่งได้อีกนานเนาะ แล้วก็ด้านหลัง สวยๆนะครับด้านหลังสวยๆนะครับคันนี้ตู้ยาวอยู่ 5.5 เมตรนะครับสภาพตู้ภายในเดี๋ยวผมขึ้นภาพให้ดูนะครับ เปิดได้ <laughs> สภาพของรถคันนี้เนาะใครที่สนใจนะครับก็เข้ามาดูตัวกันได้นะครับ น้อง อาจจะอยู่ไม่นานนะครับสภาพสวยๆแบบนี้น้องอาจจะไปเร็วนะครับ เดี๋ยวพาไปดูข้างในครับผม ผมแล้วนี่ก็คือในส่วนของภายในหัวเก๋งรถคันนี้นะครับผมคันนี้ ต้องบอกว่าภายในเรายังไม่ได้คลีนนิ่งให้นะครับรถคันนี้เพิ่งเข้ามาเมื่อวานนี้นะครับเดี๋ยวรถคันนี้เราจะไปเก็บทำความสะอาดภายในให้นะครับรับรองว่าจะสวยแน่นอนสวยงามแน่นอนเนาะคันนี้ปี 57 นะครับวิ่งอยู่ที่ 460,000 460,000 นะครับก็เป็นเลขไมล์สวยๆเนาะใครที่สนใจรถปี 57 นะครับกับเลขไมล์ประมาณนี้เนาะสภาพภายในก็ดูดี เนาะ ก็สามารถมาดูตัวได้นะครับไปเดี๋ยวเราไปดูราคากันข้างล่างดีกว่านะครับว่าคันนี้ราคาจะอยู่ที่เท่าไหร่ครับผมทั้งหมดทั้งมวลที่ผมรีวิวไปนะครับ รถคันนี้เดี๋ยวเน้นย้ำกันอีกทีนะครับเป็น Isuzu NQR 175 แรงม้านะครับปี 57 สภาพภายนอกนะครับสมบูรณ์สวยนะตู้เราเก็บงานให้ใหม่ทำสีให้ใหม่นะครับเป็นขาวแดงนะครับเปลี่ยนยางกันซึมนะครับทุกบานนะครับเป็นยางกันซึมทุกบานนะครับ ให้แล้วเรียบร้อยนะครับ ขนาดตู้ยาว 5.5 เมตรเนาะคันนี้เราขายอยู่ที่ 820,000 บาทนะครับสำหรับคนเครดิตดีนะครับมีรถแล้วนะครับมีโปรโมชั่นอยู่สามารถใช้เงินออกรถที่ 100,000 ได้เลยนะครับผม ก็สำหรับใครที่สนใจนะครับอยากได้ข้อมูลเพิ่มเติมอยากได้รายละเอียดเพิ่มเติมนะครับสามารถโทรมาสอบถามได้ที่ 0813739793 นะครับหรือจะติดตามเราในFacebook Fanpage นะครับ KUM Corporation นะครับแล้วก็ช่อง YouTube อันนี้นะครับเดี๋ยวเราจะรีวิวรถนะครับบรรทุกแบบนี้สวยๆแบบนี้นะครับเป็นประจำนะครับฝากติดตามฝากกดไลค์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับผมยังไงแล้ววันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับใครสนใจก็สามารถโทรมาสอบถามพูดคุยกันได้นะครับสวัสดีครับผม